อ่ะได้ได้ได้อีดอกเอ้ย โอ้ พอแล้วพอแล้วพอแล้วอุ้ยลม สวัสดีครับฮักเด้ออีสานบ้านเฮาครับ โอ้เอาอันนี้เลยป่ะพี่ นี่ละ <laughs> เออ
ฮะ ผมอันอันนั้นตัวมันจังได๋เวลาเขากอเขาอันฝังเสากออยู่นั่นบ่เด้
อืมอืม
ถ้ามาผีมันก็ต้องมาแก้คือเก่าเด้ เอาก็ต้องฝังข้างบนไล่มาดีกว่า ฝังเสาไล่ออก
โอ้ โอ้ยฮ้อนฮ้อน
เอาไว้ข้างกันแล้วยิ้มลมอย่าง ไอ้ข้างกันคนหนึ่งเขาดอก ไม่ยาก ไปหาของสูงเลย ไปสอดใกล้
ไอ้คือคือกลางอะไรนี่
โอ้กลางแล้วบ่โอ้ยกลางแล้วต้นละนี่
ไปแล้วก็เสียบแล้ว
โอ้เสียบแล้วแม่นบ่นี่บ่โอ้เห็นแล้วหมู่บ้านมาหา
เขาลงหอมแล้วเขาเสียบได้หมาหมาไม่อยากหมาจากเงินใดตอนไหน
ทำไม โอ้
หมายำหอม
ไปเอาลงละเอียด ยิ้มลงเดี๋ยวกัน
โอ้
เดี๋ยวทำได้เขาลงทำมาละท่าได้ทุกคนหนึ่งหรอกฟัง
อืมโอ้แล้วระหว่างในพออันอันพอพอเสียงเพิ่น
รอยังไงว่าโอเคไฟไฟโอเค
แล้วก็ว่าโอเคบ่บ่เป็นหยังดอกเนาะ
มาเสียนบ่
ครับ ครับ
มันบ่ยากดอกไฟ
จับใหม่พี่ตีของใส่เขาเราหัน
โอ้
จับอันนั้น มีโค้กไปขวดหนึ่ง
อืมบ่บ่ทันได้ถอนเลยบ่นี่
แล้วว่าเราเขาพรรษาเรา
โอ
นี่
้
กูนี่จะเปียกเหนื่อยเดี๋ยวไฟรัก เดี๋ยวแรกเปียกอยู่แรก
เราเราค่อย
รูปเปล่า
นาเตียงมายัง ไปรถไปรถ
ที่จริงก็เป็นสร้างที่ประจำเรานะแต่ก่อน ถ้าที่สร้างประจำมาเลย ใหญ่นะพี่ โอ้เรารับเหมาให้ หางานอย่างนี้ สร้างงานก็เรา
มาใส่ดอกน่ะเสียตึกแต่แห
อืม <laughs>
ตึกแต่ตึกแต่แหบ่งดอก
ครับ
ของมาเลยของมา
โอ้
มองหน้าของมาด้วยเหรอ
โอ้อันอันนี้สามร้อยป่ะครับนี่
ครับครับผม
สามร้อยก็เนาะเดี๋ยวสิสั่งใหม่มันเอ้ยหมดหลายอยู่ดอกคือ
หลายก่อนเยอะ
เนาะที่เป็นไร
คอยสั่งเอาก็ได้ครับอิฐบอกอิฐบอกกับปูนคอยสั่งอิฐบอกปูนเหล็กคอยสั่งเอา
เนาะ แม่นอยู่ อืม
เสานี่ก็เสานี่เขาตั้งไว้เรียบร้อยเลย
อืม
จะง่าย
แม่นบ่ นี่ครับผม <laughs> ฮ้อน โอ้ทีมงานผม นี่นะครับผม นี่เอาเสาลงครับผมเสาลง เอ้ยได้บ่เนาะ เอา เอามาเบิ่งรถขนทรายครับสิขึ้นได้บ่หรือสิติดลมอยู่บ่ <laughs> มันมื่นทางเด้นี่ โอ้อิฐแตกเดี๋ยวเขามาแถมให้ดอกอิฐแตก เนาะ แตก นี่นะครับ โอ้ยมันคือสิมื่นมันคือสิล่มแท้ฮึเนาะมันคือล่มแท้ อ๋อมาลุ้นกันพี่น้องบันสิขึ้นได้บ่เนาะ โอ้แตก อ่ะได้ได้ได้อีดอกเอ้ย โอ้ พอแล้วพอแล้วพอแล้วอุ้ยลม เออเอานี้ละ <laughs> โอ้ยลมเลย เอ้ยจำจำ โอเค โอ้ยยังยานมันอันนี้อยู่
ไม่เนี่ย
บอลมันหนักหนักหนักใส่สิเด้
นี่ไม่ครับ
มันหนักใส่น้ำเลย
เออเออหนักทรายน้ำเนาะเออทรายเปียก
แมน หนักใส่
โอ้ฝีมือฝีมือนี่แหละคนละขับ
เห็นบ่ขนาดมันเบาเลย
มันเป็นเครื่องก็มันเร็วซื่อหรอกครับ
แม่นเหรอเออ
เครื่องกันสายอันเครื่องธรรมดาเนี่ยบ่ขึ้น
เออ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 ดิ
ว่าคนกับต่อกันนะมา ก็อยู่ที่ห้องสมัยคน
จะคิวเนาะนี่จะคิวบ่คุณบอกสามบ่หรือสอง
ก็รถเลยรถพันสามเออพอเอาเลย้รถพันสามก็คิวที่เสียเปรียบเขา
โอ้ โอ รถพันสาม แม่นบ่เป็นเป็นคิวนี่แฮงอย่างนี้เนาะ
นี่ถ้าเรา เม็ดนี่ต้องสั่งมาอีกอะไรนะเพราะว่า
อืม
ผมก็โหมงลงแล้วมันอย่าง
สี่ร้อย
อืมแต่ว่าเป็นรถนี่ถือกว่าเนาะ
พันสาม ทำสี่คิวแล้วมันว่าทำสี่คิว เดี๋ยวว่าเอาสามคิวนะมันว่ามันพัน
โอ้
มันพันมันเทียบเรียบร้อยหนึงมันวางเสีย
มันนี่คุ้มกว่าเนาะแม่นบ่ อืม
เทียบเรียบร้อย
บัดนี้เรืออีหยังบัด
หินกับเสา
หินกับเสา
เขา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 มาหินแบบไปขางอันนี้ก็ขางกันเนาะ
ว่า เอาแบบสนิทเราย่านรถรับติดบ่ต้องรับเป็นเลิกหรอก
เออๆแม่นแม่นแม่น
เราว่างใกล้ๆเอา
แหล้วมอๆนี่นะ
หมอไปมอยนะเอาไป
เอามอๆ
เออ
ทางนะถือบอกยังดอก
เพราะว่าเกินไปย่านรถติดย่านรถออก
ถอยเอา ให้เราถอยไปเอาบ่ยากดอก
เสาเขาไปทางนี้นะนี่
เออ อิฐมันแตกเลยค่ะ โอ้แตกบ่เป็นหยังดอก
ไม่เออเพิ่นสิเอามาเคลมอยู่เพิ่นสิเอาเสาอยู่
เฮาได้ เฮาได้ต่ออยู่
อืม
อ่ะบ่แม่นเฮาสะบ่แม่นเฮาสิบ่ได้ตีแตกได้ดอกเวลาก่อขึ้นมันบ่ได้เรียงเรียงกันขึ้นเด้ เออต้องเฮาต้องได้เคาะอยู่แล้ว
แต่แต่เพิ่นก็สิเอาให้อยู่ดอก
บ่เป็นหยังหรอก
ว่า ยังบ่จอเขาเลย อยากทาง
นี่อัน
เอาไอ้สองจุดก็ได้จุดหนึ่งหันไอ้จุดหนึ่งก็ได้สองจุดเพราะว่าไม่อยากกับเสาสองเมตรเลย
ประหยัด หาว่ารถบ่ติดนั่นล่ะ
อืม
รถติดมันสิออกยาก
จะเอาเสาว่านี่
ฮะ
เอาเสา
เนี่ยเขาไปเอาอยู่
บอกโอ้
มันคนคนละอันแผนกเว้ย
ตอนนี้เจ้ากันนะ
อืม
เงี้ยลงเงี้ยลงเงี้ย
เนี่ยต่อกันเลยละต่อกันเลยละ
อืมเอาหิน
เนี่ยต่อให้เก้ามาเลยละเอานี่ละเออ นี่ละต่อกันเลยก็ไม่ละข้อเก้าแล้วจะบลม
เออเขาบ่เป็นแนวโปรไฟล์
บ่นะบ่เป็น เดี๋ยวขายบ่ไปด้วย
บ่เขาเพียงแก่ เฮ้ยอันถ้าเขาเละเบิดแล้วก็ปลาเลยเละ
อืมธรรม ธรรมดาละ ถ้ารถ มันรถมันหนักไปแนวนี้ล่ะ เออรถ
จอดินใหม่น้ำไม่ใช่กับคนคนหนึ่งให้น้องต้นเนาะ
ครับ
ดินใหม่น้ำ
ดินใหม่นะมันบ่มีหยังมาเหยียบนะ
อืม
ได้ยินบอกเวเวเวลาก็ก็หันมันบอกเอาหมวกเสา
เออหัวแล้วหัวแล้ว
เออ
ฟ้า
เออ
เออแม่นแม่นเสาฟ้าอันนั่นล่ะเพราะบอกบอก
เขามาตอกแล้วเนาะ
ครับบอกเพิ่นแล้วเพราะว่า เราเคยบอกนะถ้าเอาเสามันบ่ตรงว่าซั่นเสามันเอียง
ไอ้ไอ้ ต้นเจ็บเปียขับรถ
โอ้เอ้า
ข่อยสิออกเมื่อแล้วข่อยฮ้อนข่อย
ไปที่ไหนไปเรถสองวันคือพุทธมาติดเหนียวได้ออกมาได้
อืมพ่อจักหน่อยบ่จังสิออกเมื่อหรือท่าท่าเสาบ่
เออแล้ววัดพุละเออแล้ววัดพุละ แล้ววัดสุยางพุละ
จั่งใดก็สิฝากพ่อบ่ล่ะเบิ่งอันพิจารณาเอาโลดครับ
อืม
บันเล็กละบันมือใดล่ะ
เล็กๆมาแล้วเว้ย
ลงมาล่ะ
เดี๋ยวอันเออเพราะว่า
แล้วพวก
สิได้เมื่อวันวันพฤหัสก็เมื่อนะถ้าพ่อจั่งใดก็จั่งโทรหาผมนั่นล่ะเอากอแก้วก็ได้ โทรบ่เสียเงินก็ได้เนาะมีอินเทอร์เน็ตเนี่ยใช้โทรมาโลด
เออไม่ยากหรอก เอาโทรศัพท์มาแล้วมาถ่ายเบิ่ง
เฮ้ยมึงเห็นบ่นั่นรถเก๋งมึงตกหลุมเลยน่ะ
เออเออนั่นล่ะนั่นล่ะ เออใครบ่เป็นหยังดอกมันรถหนักซื่อๆหั่นนี่
โมสุกซอยเด้อ
เออ โอ้เป็นได้ละตัวนั้นนี่ภาพออกไปทางผิดที่นี่
กูอ่ะมึงบ่เมื่อง่ายกูไปน้ำเขาได้ค่ะบ่เมื่อเมื่อบ่
อืม
นี่จังน้อยนี่ละเดี๋ยวแม่เมื่อน้ำก็ได้
เออบอกมึงจะเมื่อเด้อ
เออนี่ละนี่ละห้าสิ
ไม่ไม่นอนบ่
อีใบได้รถจาก เอาอีนี่มันเข้ามาจอดเอากูล่ะ
เดี๋ยวคือบ่ถาเอาหลานเนี่ยมาเมื่อเมื่อน้ำกันก็ได้ตัวนี้
บอก
นี่ละจังน้อยก่อนรีบเบิ่งเสาอยู่บ่น้อง
โอ้ยเสามันไม่ง่ายหรอกเขาขึ้นนี่
อืมเขาว่าหยังก็สิบ่มีแนวก็สิ เมื่อบัดนี้ พอได้อันนี้แล้วบัด
มันออกเส้นนี้เด้
โอ้ย
น้ำออกอะไรก็
ตาตา
ตั้งเสาก่อนแล้ว